เรื่องนี้ก็คือฉันรีวิวอะไรได้บ้าง เปิดหน้าไหนแทบไม่ได้เลยคุณพี่ เห็นหน้าปก4คนแบบนี้ไม่ใช่ 4P นะจ๊ะ คือเขามีกัน2คู่บางทีก็อาจจะแบบมา conjuring เอ้ย featuring กันบ้าง เรื่องล้อมวงรักอลเวงนะคะ ที่เราได้มาในรอบนี้จะเป็นเล่มที่2นะ แต่ว่าเล่มที่1อ่ะเราเคยหวีดเอาไว้แล้วแหละแต่ยังไม่ได้ทำรีวิวแบบจริงจัง ก็จะขอมารวบกันในคลิปนี้เลยก็แล้วกัน คือมันเป็นเรื่องของกลุ่มแก๊งเพื่อนสมัยเด็ก 4 คน จะมี 3 คนที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน ส่วนคนสุดท้ายจะเป็นรุ่นน้อง 1 ปี จะเป็นน้องชายของอิเซ ชื่อว่ายูเซ หรือก็คือเป็นน้องชายของพี่ผมยาวคนนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นจากคืนคืนหนึ่งที่ไอ้3คนเนี้มันไปตั้งตี้เล่นเกมผีด้วยกัน แล้วดันเกิดกลัวขึ้นมาก็เลยกองกองสุ่มๆนอนด้วยกันอยู่ในคืนนั้น น้องแว่นหรือก็คือน้องเรียวคนเนี้ยเขาก็นอนของเขาอยู่ดีๆนั่นแหละ แต่ว่าดันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ข้างๆ ลืมตาตื่นขึ้นมาก็ดันเห็นอีสองตัวนั้นอ่ะกำลังแบบชุบิดุโปเยกันอยู่ นี่มันฝันไปหรือว่าผีหลอก ที่สำคัญก็คือทำไมมึงต้องมาทำตรงนี้ด้วยทำตรงที่กูนอนอยู่ด้วยเนี่ย หลังจากวันนั้นมันก็เป็นคำถามที่คาใจ เอาไปคาดคั้นเพื่อนสองคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน ผีหลอกหรือเปล่า ฝันหรือเปล่า ยายน้องแว่นน่ะมันก็เลยหาทางพิสูจน์ โดยการไปที่บ้านของอิเซ แล้วดันไปเจอน้องชายของเขาพอดีนั่นก็คือน้องยูเซนะคะ ก็เลยลากน้องยูเซเนี่ยเข้าไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องพี่อิเซด้วยกัน มีการเล่าด้วยนะว่าฉันจะพิสูจน์ว่าอีสองตัวนี้มันโกหก แต่ว่าการอยู่ด้วยกันในตู้เสื้อผ้าแคบๆอ่ะ ถ้าคนมันไม่คิดอะไรอ่ะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก แต่บังเอิญว่าไอ้น้องยูเซอ่ะมันคิดอะดิ มันแอบชอบพี่ชายข้างบ้านคนนี้เพื่อนของพี่ชายคนนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะเว้ย แล้วไหนจะต้องมาเจอฉากอัศจรรย์ของพี่ชายตัวเองกับเพื่อน บอกเลยว่าไอ้เยลลี่ปีโป้ที่มันกำลังนุ่มๆอยู่ก็คือแข็งโป๊ก ข้างนอกก็คือนัวกันไปยายน้องเรียวก็แบบเห็นไหมกูบอกแล้วคืนนั้นกูไม่ได้ฝันไป ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าคนข้างๆน่ะกำลังจูโดอยู่นะจนกระทั่งขันติมันกลายเป็นขันแตกข้างนอกก็นัวกันไปข้างในก็เจ็บยับเหมือนกันนะคะ สุดท้ายแล้วก็โป๊ะแตกกันทั้งคู่เด้อสารภาพกันไปให้มันจบๆเถอะว่าพวกมึงสองคนแอบคบกันนะส่วนอีสองคนในตู้เสื้อผ้าก็คือได้เวลาสารภาพรักสักทีน้องยูเซเขาก็เลยได้โอกาสสารภาพรักออกไปว่าเขาแอบชอบพี่ชายคนนี้มานานมากแล้วนะคบกับผมเถอะแต่ว่าน้องเรียวอ่ะเขาก็ไม่คิดว่าเฮ้ยตัวเองจะเป็นเกย์เหรอวะหรือว่าจะลองให้โอกาสเพื่อนสมัยเด็กคนนี้ดูคู่พี่ชายที่มีประสบการณ์มาก่อนก็คือพร้อมที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับน้องเต็มที่ แล้วก็คือไม่มีการเขินการอายใดๆทั้งสิ้นไปโมเตลด้วยกัน แล้วก็คือชอบเล่นอะไรแบบแผลงๆกัน4คน แต่ว่าเขาไม่ได้สลับกันนะคะเขาแค่แบบเอาหน้าชนกันเฉยๆแบบต่างคนต่าง OnlyFans ใส่กันนะแก แสดงสปิริตเวอร์ในเล่มแรกอะเราก็รู้สึกว่ามันจบแบบโอเค happy tree friend แล้วนะเพราะว่าเนื้อเรื่องก็คือเน้นเน้นเยฉากพิลึกพิลั่นมาเต็มไปหมดในเล่ม2นี้ก็ไม่ได้น้อยหน้านะก็จะเป็นการสานต่อความสัมพันธ์ในเรื่องราวของเล่มที่1แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น อย่างเช่นในคู่ของพี่ชาย ก็จะมีการทะเลาะกันบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ทำให้ความสัมพันธ์ของสองคนนี้แน่นแฟ้นกันมากขึ้น ส่วนในคู่หลักก็ไม่ต้องห่วงอะไรเลยค่ะเขารักกันดีอยู่แล้ว ในเล่มนี้ก็คือยายน้องเรียว up level นะคะ จากเด็กน้อยชายแท้ที่ไม่ประสีประสาในเรื่องการทำอะไรกับผู้ชาย กลายเป็น expert จ้า สนุกตอนอ่านนี่ก็แบบโอ้โหละลานตาเปิดหน้าไหนไม่ได้เลย ที่สำคัญที่สุดคือเราชอบเล่มพิเศษของเล่ม 2 มาก มันทำให้ฉันรู้ว่าวายญี่ปุ่นเองก็ใส่ใจเรื่องการเตรียมตัวของผู้ชายเหมือนกัน คือมันน่ารักมากแก คือเวลาปกติแล้วอะน้องเรียวเขาจะต้องเตรียมตัวมาก่อนที่จะให้ไอ้เจ้ายูเซมันทะลวงใช่ไหมแต่ว่าในเล่มพิเศษเนี่ยก็จะเห็นเจ้ายูเซช่วยพี่เรียวเขาเตรียมตัวด้วย แล้วนางชอบมากนางบอกว่าเอ้ยครั้งหน้าขออีกอยากช่วยอีก แกมันดีมันน่ารักแล้วมันดู educate เวอร์คือไม่รู้นะคะว่าในเล่ม2เนี่ยมันจบแบบจบบริบูรณ์ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่ได้เขียนว่ามันจะมีเล่มต่อหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่ออกเล่ม1อ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีเล่ม2เพราะว่ามันจบในเล่ม 2นี้ก็เหมือนกัน เรื่องนี้ลิขสิทธิ์อยู่กับสำนักพิมพ์ Firstlove นะคะ มีทั้งแบบเล่มปกติแล้วก็ Special Set คิดว่าทั้งในเล่มแล้วก็ Ebook การเซ็นเซอร์เหมือนกันนะ ก็ไปเลือกไปตามในเวอร์ชันที่ตัวเองสะดวกก็แล้วกันเนาะ Enjoy reading ค่ะ